สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีเมษสบายดีไหมเอ่ย สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ช่วงนี้ สาม ปีมานี้ก็โควิดเนาะ ก็ค่อนข้างหนักหน่วงเนาะ อืม ก็จากนี้ไปก็ขอให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ ขอให้การเงินการงานปังๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ เอาล่ะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูดวงโดยรวมกันเนาะว่าชาวราศีเมษเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ขอไพ่สิบใบให้กับชาวราศีเมษด้วยค่ะ ช่วงนี้เหมือนชาวราศีเมษกันทำงานหนักเนาะ แล้วก็แบบเหนื่อยกับการทำงานมากเลยอะ เหมือนคุณแบบมีความรู้สึกว่าเอออยากจะแบบ เปลี่ยนงานหรืออยากจะไปจากจุดจุดนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณก็แบบมองหาเริ่มต้นที่จะแบบเออ จากที่ทำงานประจำอยู่ คุณก็อาจจะแบบเปลี่ยนคือเริ่มแบบเริ่มทำธุรกิจเนาะเออแบบอยากจะเปลี่ยนแบบ งานประจำเป็นทำธุรกิจบ้างอะไรเงี้ย คือคุณอยู่ในโหมดที่แบบอยากจะลองไปทำอะไรใหม่ๆ ไม่ใช่ทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยลองไป หาประสบการณ์ คือแบบไปศึกษาดู นู่นนี่นั่นว่าเออจะเปิดธุรกิจอะไรดีอารมณ์แบบนี้ ซึ่งคุณก็มองถึงความเป็นไปได้เงินทุนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็ การลงทุนนี้เหมือนคุณจะแบบต้องการลงทุนกับแบบ ครอบครัว อ่า อารมณ์แบบภรรยาอะไรเงี้ย ร่วมหุ้นกัน อือฮึ เพื่อที่จะแบบสร้างธุรกิจเล็กๆของครอบครัวขึ้นมา แทนที่จะมาทำงานประจำอะเนาะ แต่คุณก็ดูความเป็นไปได้ อืม ว่ามันโอเคไหม อ่า แล้วตอนนี้เหมือนคุณก็เริ่มเริ่มไปแล้วด้วยเนาะ อืม มีแนวโน้มจะไปได้ด้วยดี แต่ว่าคือตอนแรกๆมันก็อาจจะมีสะสะดุดบ้างอะไรบ้างอะเนาะ สำหรับเคสที่แบบคนแบบอยากจะแบบผันตัวจาก พนักงาน รายได้ประจำ อ่า ที่มีงานประจำเนาะมาเป็นแบบทำธุรกิจส่วนตัว หรือบางคนอาจจะมองหางานใหม่ๆ เริ่มอยากมองหาแบบงานใหม่ๆ เริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไปหากับคนแบบอยากจะไปแบบ เหมือนตรงเนี้ยเขาไม่ยอมรับคุณเปล่า แล้วคุณก็อยากจะไปพิสูจน์ตัวเอง เอ่อ พิสูจน์ตัวเองในที่อื่น คนที่เห็นค่าเราอารมณ์ประมาณนั้น เออ เหมือนคุณทำงานอยู่เนี่ยมาหลายปีแต่หัวหน้า ผู้ใหญ่ไม่เคยเห็นค่าอะไรเลย คุณก็เลยแบบ เออ งั้นลองไปที่อื่นดีกว่าคนที่เขาเห็นค่าเรา เห็นความสามารถของเราอะไรอย่างงี้ เออ คุณก็มีความคิดแบบนั้นเนาะ เออ มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะสำหรับคนที่คิดจะแบบขยับขยายอะฮะ แล้วไปได้ดีกว่าเดิมด้วยเก้าเหรียญ ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปทำธุรกิจหรือเปลี่ยนไปทำงานประจำที่อื่น เออ คือเหมือนจะได้แบบรายได้ดีขึ้น จากประสบการณ์จากอะไรของคุณเนี่ย อืม เขาจะแบบให้รายได้คุณมากขึ้นเหมือนคล้ายๆแบบซื้อตั๋ว อ่า ซื้อตั๋วเพื่อแบบ ให้คุณสนใจมาทำงานกับเขา แทนบริษัทเดิม อารมณ์แบบนั้น อือฮึ อ่า เดี๋ยวต่อไปก็เป็นดูดวงรายหัวข้อเนาะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เออเดี๋ยวดูสุขภาพก่อนเนาะชาวราศีเมษเดี๋ยวขอไพ่ห้าใบให้กับสุขภาพชาวราศีเมษด้วยค่ะ ด้านสุขภาพเหมือน มีเกณฑ์ที่แบบโรคเก่าๆเดิมๆจะกลับคืนมา เนาะเหมือนเป็นแบบกระทันหันด้วยอะ่ะคือคล้ายๆแบบบางคนที่แบบมีแบบ อาการเรื้อรังอะไรบางอย่างแล้วเพิ่งหายไปแล้วอยู่ๆมันจะกลับมาเช่นอ่าบางคนอาจจะแบบ เคยเป็นอะไรอะออฟฟิศซินโดรมหรือเคยเป็นอะไรสักอย่างอะแต่คือมันไม่ได้ร้ายแรงนะไอ้โรคในที่เนี้ยเอออย่างแบบ เอออาจจะแบบปวดตาหรืออะไรอะที่แบบเคยไปผ่านการรักษามาแล้วอะแล้วแบบ เคยหายไปแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะพฤติกรรมเดิมๆของคุณอย่างเช่นโรคออฟฟิศซินโดรมที่เคยแบบบางคนเคยรักษาหายไปแล้ว เนาะนิ้วล็อกหรืออะไรเงี้ยเคยผ่าตัดไปแล้วมันจะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่ง อ่ะฮะเพราะว่าคุณมีพฤติกรรมเดิมๆไง อย่างกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าใครเคยเป็นมาแล้วแล้วรักษาหายไปแล้ว มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะ เหมือนกับแบบอารมณ์แบบคุณมีพฤติกรรมเดิมๆเลยทำให้โรคเดิมอะกำเริบขึ้นมาอ่ะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็ดู การเงินเนาะอืม เดี๋ยวขอไพ่ห้าใบให้กับการเงินชาวราศีเมษด้วยค่ะ การเงินโอเคเลยนะชาวราศีเมษ เหมือนอารมณ์แบบคุณสามารถ balance การใช้จ่ายรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดีอะสองเหรียญ เออทำให้คุณแบบมีเงินเยอะมาก แล้วเงินพวกนี้เกิดขึ้นมาจากการทำงานอย่างหนักเนาะเจ็ดไม้เท้า การทำงานอย่างหนัก แล้วทำให้คุณแบบทำงานเก็บหอมรอมริบอย่างเงี้ย แล้วก็จากการลงทุน ที่คุณลงทุนลงแรงไปเนาะ เนี่ยคุณก็มองดู เหรียญที่คุณแบบเก็บหอมรอมริบมาอะไรเงี้ย จากเก้าเหรียญกลายเป็นสิบเหรียญ ก็คือแบบคุณก็เก็บเงินเก็บทอง นู่นนี่นั่นเนาะ ก็ทำให้คุณมีฐานะที่มั่นคงขึ้น ด้านการเงินของคุณค่อนข้างมั่นคงทีเดียว แต่คุณก็มีความกลัวนะว่าเอออาจจะทำคุณกลัว คุณมีความกลัวในใจอะสามดาบ อารมณ์แบบ กลัวว่าเออ เงินที่เก็บหอมรอมริบมามันจะหายไปแบบอยู่ๆก็หายไปอะไรเงี้ย อืม เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์คุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณเองเนาะ มันก็เออก็มีความระแวงแหละ เดี๋ยวนี้มันก็มีแบบ โน่นนี่นั่นคอยจะมาดูดเงินเราตลอดเวลาเนาะ เออ มันก็ไม่แปลกที่จะระแวงอ่ะฮะ เดี๋ยวต่อไปดูการงานกันนะคะ เดี๋ยวขอไพ่ห้าใบให้กับการงานชาวราศีเมษด้วยค่ะ การงานเหมือนมีคนมาเสนอ เกี่ยวกับงานอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกกฎหมายปะ เออ เหมือนอารมณ์เป็นแบบ เพื่อนเก่าอะไรเงี้ย มาชวนคุณไปทำงาน อะไรที่มันผิดกฎหมายอะ เดวิลเนี่ยสี่ถ้วย เหมือนทำงานผิดกฎหมายแบบออกงานเป็นแนวเทาๆดำๆอะ ซึ่งคุณก็มองว่า คุณก็ปฏิเสธเนาะ เพราะคุณก็มองว่าเออ ไอ้ที่คุณเป็นอยู่อะ เก้า เก้าเหรียญ คิงเหรียญ เอ่อ ที่คุณงานที่คุณทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็โอเคดีอยู่แล้ว แล้วเป็นงานที่สุจริตและถูกกฎหมาย ถึงแม้ว่างานที่เพื่อนของคุณน่ะจะเสนอมา มันจะทำให้แบบ มีรายได้สูงเงินเยอะ แต่มันผิดกฎหมายอ่ะ เงินที่ได้มา โดยที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ สักวันมันก็จะหมดไปถูกปะ เออ คุณก็คิดอย่างนี้เหมือนกันอ่ะ คุณก็เลยแบบ เออ ทำงานเดิมดีกว่าอะไรเงี้ย ถึงคุณจะมีความคิดที่แบบอยากจะไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หางานใหม่ๆ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้องอ่ะ คุณก็ไม่เอาเหมือนกันอ่ะฮะ เอาล่ะ <coughs> แล้วก็ความรักเนาะ เอาละ ขอไพ่ ห้าใบให้กับความรักชาวราศีเมษด้วยค่ะ ความรักนะ มีเกณฑ์ที่แบบ จะเจอความรัก อันนี้กรณีคนโสดก่อน อ่ะ โอเค แจ้งก่อน กรณีคนโสดเนาะ อ่า คุณ คุณจะเจอ คนรักใน ที่ทำงาน เป็นคนที่คนรู้ เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอ่ะ เขาจะมอบ มามอบความรู้สึกดีๆให้ มามอบความมั่นคงให้ เหมือนจะมาให้ของขวัญโน่นนี่นั่นน่ะ เป็นคนในที่ทำงานของคุณเองแหละ เออ เพราะคุณจะเจอจาก เออ ในที่ทำงาน อ่า จากหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะออกไป แบบออกไปเจอกับลูกค้า แล้วไปเจอ คนคนนี้ก็ได้ คือเป็นคนที่แบบ มาจากการงานเนาะ ไม่งั้นก็เป็นคน เป็นเพื่อนเก่า หรืออาจจะเป็นกรณีคนรักเก่าย้อนกลับมา อ่า ในกรณีคนโสดนะ คนรักเก่าย้อนกลับมา ถ้าเป็นกรณี อ่ะ อันนี้ขอแยกก่อน ถ้าเป็นกรณีคนรักเก่า ดูเหมือนว่าคนรักเก่าคนเนี้ยก็ทำคุณเจ็บไว้เยอะเนาะ เก้าไม้เท้า ในใจคุณก็แบบ เอื่อมอะ เออ แบบ จะมาทำฉันเจ็บอีกไหม จะจบเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า มันก็ออกแนวระแวงเนาะ ซึ่งจะทำให้คุณปฏิเสธเขา แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นคนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานาน อ่า แล้วมาเจอกันในที่ทำงาน หรือว่าเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้ว เข้ามามอบไมตรี เข้ามา ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ ถ้าเป็นเคสแบบนี้ดูเหมือนคุณก็โอเคนะ แต่คือด้วยความที่คุณอ่ะเจอรักเก่ามาที่ไม่ค่อยดี คุณก็เลยแบบ ก็มองดูแหละว่า เออ เขาจะมาไง มาดีไหม จริงใจไหม ซึ่ง เขาโอเคเลยนะ เขามาแบบจริงใจอะ จริงจัง แล้วก็มั่นคง แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณอะ เนี่ย อืม พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับคุณ เออ พร้อมแบบ คือ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอะ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขเนาะ เออ เพราะงั้นก็ถ้ามีเกณฑ์เข้ามา ถ้ามีคนเข้ามาเนาะ ก็ขอให้ลองรับพิจารณาไว้นิดนึง แต่ถ้าในกรณีคนรักเก่าก็ดูดูนิดนึงว่าโอเคไหม อะไรไหมเนาะ อ่า แล้วในกรณีที่คนมีคู่ คนมีแฟนแล้วเนาะ คนมีคู่หรือมีความสัมพันธ์ที่แบบมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้ว ก็คือคุณอาจจะแบบไปในที่ที่แบบเคยไปเดทครั้งแรก ไปในสถานที่เก่าๆ เหมือนไปแบบรำลึกถึงความหลังกัน อ่า ด้วยความที่คุณร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะ เออ คุณอาจจะแบบไปล่องเรือสำราญทานข้าวอะไรกันอย่างนี้ เพื่อแบบเติมความหวานซึ่งกันและกัน เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยุ่งอยู่กับงานไง ก็เลยทำให้แบบรู้สึกเหมือนแบบตัวอยู่ใกล้แต่ใจห่างกันเนาะ ก็คุณก็น่ามีแผนที่จะแบบ เออ ไปแบบสวีทอะไรกันสองคนอะฮะ ซึ่งมันก็โอเคเลยนะ เออ ซึ่งมันก็ใช้ได้อะ ก็คุณก็น่าหมั่นเติมความหวานให้กันและกันความสัมพันธ์จะได้ยั่งยืนเนาะ เอาล่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้ เอาล่ะ คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ เออ ไม่อยากให้คิดมากเนาะ ถ้าได้ดีก็ไปเป็นกำลังใจเนาะ แล้วก็ถ้าได้ไม่ดีก็ถือว่าเป็นความบันเทิงฟังเล่นขำๆเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนี้นะคะ ที่ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าแอดเห็น แอดจะตอบเนาะ แอดจะรีบตอบนะคะ แต่ถ้ายัง แต่ถ้าไม่เห็นนี่ก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากยังไม่ได้ตอบใคร เอาล่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ